สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ นายเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์หลังหารือกับนายหวังอี้นะครับสมาชิกกรมการเมืองผอ.สำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนว่าเป็นเรื่องน่ายินดีที่ได้หารือกับนายหวังอี้ที่ผ่านมาสวนสัตว์เชียงใหม่เคยมีหมีแพนด้าแต่ปัจจุบันนั้นไม่มี และบังเอิญจริงๆที่ 2-3 วันที่ผ่านมาตนได้ดู X หรือ Twitter ประเทศใดที่ยังมีแพนด้าอยู่บ้างไล่ลงมาแล้วประเทศไทยเป็นศูนย์ ซึ่งไม่ได้เป็นกระจกสะท้อนที่ดีสำหรับด้านความสัมพันธ์ทางการทูตที่เรามีมากับประเทศจีนตลอด 50 ปีที่ผ่านมา นายเศรษฐานะครับได้ระบุว่าจึงได้เรียนขอนายหวังอี้ซึ่งท่านยินดีให้การสนับสนุน เราก็จะมีแพนด้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งมาอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ ส่วนเมื่อไหร่นั้นก็คาดว่าจะดำเนินการให้เร็วที่สุด จากเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6 ที่ได้โพสต์คลิปนะครับเหตุการณ์พร้อมระบุข้อความนะครับว่าใส่สบงแล้วทรงพลังของขึ้นโวยวายรองผู้กำกับที่ไปทริปกับผมเห็นพระรูปนี้ขับรถเข้ามาจอดในปั๊มเขาก็เตือนว่าให้ขับรถดีๆพระขับรถมันไม่เหมาะสมแค่นั้นแหละของขึ้นเลย ตอนแรกเดินมาขอเงินพวกผมด้วย พอบอกตำรวจมาขับรถหนีพวกผมเฉย ขอบคุณคลิปอาทิตย์ต่อเล็กเจริญทั้งนี้นะครับหลังจากคลิปดังกล่าวนะครับได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นะครับในเรื่องการควบคุมหรือการปฏิบัติตัวของพระสงฆ์ซึ่งมีเรื่องวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับโอ้โหนายปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ร่วมกันแถลงหลังประชุมหารือเต็มคณะอย่างเป็นทางการภายใต้กลไกหารือระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทยและจีนครั้งที่ 1 โดยนายปานปรีนะครับได้กล่าวว่าทั้งสองประเทศได้ลงนามข้อตกลงยกเว้นฟรีวีซ่าให้กับคนไทยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2567 เป็นต้นไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นความตกลงที่เป็นมิตรภาพระหว่างทั้งสองประเทศ ที่มีมาอย่างยาวนานและมีความไว้เนื้อเชื่อใจในทุกระดับหลังจากนี้การเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างทั้งสองประเทศทั้งการท่องเที่ยวติดต่อธุรกิจเป็นไปได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สำนักข่าวต่างประเทศนะครับได้รายงานจากกรุงโตเกียวที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 29 มกราคมนะครับว่าองค์การอวกาศญี่ปุ่นได้ออกแถลงการว่าสามารถกลับมาติดต่อยานสำรวจสลิมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสื่อถึงการที่ยานสำรวจกลับมาชาร์จพลังและเดินหน้าทำภารกิจอีกครั้งโดยภารกิจสำรวจดวงจันทร์ของญี่ปุ่นในครั้งนี้มีชื่อเรียกอีกชื่อว่า Moon Sniper และความสำเร็จในการลงจอดยานสำรวจสลิมของญี่ปุ่นได้สร้างประวัติศาสตร์ให้ญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศที่ 5 ของโลก ซึ่งสามารถส่งยานสำรวจไปลงบนพื้นผิวดวงจันทร์ต่อจากสหรัฐสหภาพโซเวียตจีนและอินเดีย สำนักข่าวต่างประเทศนะครับได้รายงานจากกรุงโซลที่ประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันที่ 29 มกราคมนะครับว่าสำนักข่าวกลางของเกาหลีกระบอกเสียงของรัฐบาลเปียงยางได้รายงานว่านายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ ได้ชมการทดสอบประสิทธิภาพของขีปนาวุธล่อนทางยุทธศาสตร์รุ่นใหม่ล่าสุดพุชฮาวาซัน 3-31 ซึ่งเป็นการยิงออกจากเรือดำน้ำเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา KTNA อ้างว่าขีปนาวุธที่ใช้ทดสอบทั้งสองลูกสามารถลอยอยู่ในอากาศได้เป็นเวลานานถึง 7,421 วินาทีและ 7,445 วินาทีตามลำดับ แต่ไม่ได้ระบุนะครับว่าเดินทางได้ไกลแค่ไหนทั้งนี้นะครับท่านผู้นำมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากในการทดสอบและยืนยันว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศเพื่อนบ้านแต่อย่างใด และไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในภูมิภาคสำนักข่าวซินหัวนะครับได้รายงานสำนักงานประจำเขตสาธิตการขับขี่อัตโนมัติระดับสูงของเทศบาลกรุงปักกิ่งของจีนได้เริ่มทดสอบวิ่งรถตำรวจสายตรวจไร้คนขับบนท้องถนนเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการทดสอบวิ่งรถประเภทนี้เป็นครั้งแรกในประเทศจีนนะครับตามรายงานที่ระบุ รถตำรวจสายตรวจไร้คนขับจำนวน 15 คัน ได้วิ่งบนท้องถนนสาธารณะ ในเขตสาธิตการขับขี่อัตโนมัติ พร้อมปฏิบัติหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมงภายใต้การประสานงานกับสำนักงานความมั่นคงสาธารณะเทศบาลกรุงปักกิ่งการทดสอบดังกล่าวนะครับครอบคลุมหลายหน้าที่ด้วยกันและยังลาดตระเวนบนพื้นที่ 60 ตารางกิโลเมตร ทั้งนี้นะครับแบตเตอรี่ยังสามารถเปลี่ยนได้นะครับภายใน 30 วินาที และขับขี่ได้ถึง 100 กิโลเมตรพร้อมรับรู้แบบรวมภาพครอบคลุมนะครับ360 องศาและระยะการตรวจจับสูงถึง 120 เมตรอีกด้วยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand